มีไม่คู่
เห็นหน้าเลยอ๋ออยู่ ข้าวพอไหมครับกินข้าวลูกกินข้าวยังมารับเลยมารับเลย
ได้ได้ครับ
น้องๆรอดอยังไม่ทานข้าวมารับข้าวนะครับ ทานไม่อิ่มทานเพิ่มได้นะลูก
หลายอัน